อันนี้คือ อันนี้ผมเอาฉากสปริงแท็บครับ แล้วก็ <coughs> ฉากต่อไปมันอยู่นี่เว้ย เดี๋ยวซูมไปใกล้ๆเลย อ่า ต่อไป ต่อต่อไป นะครับ ต่อไป ต่อไป ทำเร็จผมมีกรอบนะครับ มีกรอบอย่างนี้ได้ อ่า แล้วก็ ต่อไป ต่อไปอีก มันผมลืมวาดแผลตรงนี้นะครับ ตรงตาม ตรงตามันอะ เออ นี่ก็ลืมวาด แต่ว่าวาดตาข้างหลังด้วย แล้วก็ถึงฉากสุดท้าย หนึ่งปีต่อมา แล้วก็กลายเป็นอันนี้เลย ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับวาดรูปสปริงแท็บในวันนี้